องตลับค่ะ
กดแยกหรือว่าทีเดียวคะ
กดทีเดียวมั้ง เอ้ยไม่ใช่กดแยกกดแยกทีแรกทีแรกจะกดลิฟต์แบบมันกดไม่เป็นกดทีไรแบบมันขึ้นราคาราคาที่มันไม่เหมือนในป้ายก็เลยเอา
เห็นไหม
cushion เลยเพราะปกติก็ชอบอยู่แล้วค่ะแต่ทีนี้ก็คือเขา
อ่าเห็นไหมอยู่ที่ดวงจริง
อุ้ย
อยู่เอออยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่สายไหมสี่สิบสามค่ะ
อุ้ยใกล้ๆมีซี
ใช่ค่ะ
เจแน่นอนเดี๋ยวไปรับทองเลยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะแถวแถว
แถวนั้นมีซีเจค่ะขอบคุณมากนะคะ
ซีเจอยู่ตรงหน้าปากซอยค่ะ
โอ้ยโอเคค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ น้องเบสขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เย
เย้
้
โอเค
อ่ะคนที่รอว่าเขาจะไม่รับสายอดเลย
เนี่ยคือ
จบหุย
ดวงมามากๆ
เขากดทีเดียว
เรียบร้อย
cushion
อืมได้เลย
เห็นไหม บอกหนูบอกแล้วเราไม่ต้องแยกออเดอร์หรอกเพราะว่ามันอยู่ที่ดวง นะคะทุกคนวันนี้นะคะก็ยินดีด้วยนะคะกับที่ได้ทองไปนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ดูอยู่นะคะสามารถกดได้แล้วตอนนี้เรามีตะกร้าใน TikTok แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง เอ่อใน Account ของ Nine Beauty นะคะหรือว่า Account ของเบคคำสิงนะคะเดี๋ยวเบสจะมาไลฟ์บ่อยๆนะคะแล้วก็ปักตะกร้าส่วนใครที่ถ้าไม่สะดวกซื้อในตะกร้าหรือว่าอยากได้ใช้เลยตอนนี้ไม่อยากรอส่งนะคะเดินไปเลยค่ะ ซี เจ นะคะมีขายทั่วประเทศนะคะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบสาขา
พันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย
เป็นมุก
เอาใหม่เล่นมุกเล่นมุก
ศูนย์ ศูนย์หายไปไหนตัวหนึ่งหนึ่งพันห้าร้อยสาขานะคะ หนึ่งพันห้าร้อย สาขานะคะ ซี เจ ไนน์ Beauty นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย สาขาอยู่ที่บ้านใกล้บ้านใครนะคะเดินไปซื้อจะได้ใช้เลยนะคะ cushion มีสองเบอร์นะคะศูนย์หนึ่งศูนย์สองนะคะสองร้อยที่ ซี เจ ก็ต้องเป็นสองร้อยเก้าสิบเก้าถูกไหม
ใช่ แต่ว่ามีโปรโมชั่นที่สาขาก็ไปเช็คได้เลย
อ๋อที่โปรโมชั่นก็มีสาขาอยู่อ่ะเท่านั้นเป็นสองร้อยยี่สิบเก้าไปก่อนเนาะสองร้อยยี่สิบเก้านะคะแล้วก็ลิปนะคะมีทั้งหมดสามสีนะคะก็หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะคะราคานี้จบไลฟ์วันนี้มีตะกร้าใน
ใช่
TikTok กดได้ถ้าอยากใช้เลยพรุ่งนี้เดินไป ซี เจ หรือ Nine Beauty นะคะไปซื้อได้เลยวันนี้ก็จบแล้ว
เย้ แต่ แต่ถ้าใครไม่ได้ไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวนายบิวตี้มี
อ่ะ
มีต่อแน่นอน
สำหรับใครนะคะที่ดูไลฟ์อยู่และอยากจะได้ทองนะคะเข้าไปนะคะที่บ้านสีนี้นะคะสีโทรศัพท์เบสเนี่ย สีนี้นะคะถ้าจะบอกสีชมพูก็เอ๊ะอยู่นะสีนี้นะสีนี้เข้าไปที่บ้านนี้นะคะที่เพจโอ๊ย
เย้
ว้าวนี่ไงเบ้านบ้านนายบิวตี้
ที่ นาย เวลาเวลาเวลา ที่นายบิวตี้นะคะเขาจะโพสต์ข้อความบางอย่างเกี่ยวกับไลฟ์วันนี้นะคะทุกคนแชร์โพสต์นั้นนะคะให้ถึงเท่าไหร่นะคะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าครั้ง
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
แชร์ถ้าแชร์โพสต์นั้นถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครั้งนะคะเราให้ทองอีก เราจะให้ทองอีกนะคะ
โอ้ย มามาจากไหนกันเนี่ยมาจากไหนกันเลย
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นทุกคนนะคะ ใครที่อยากได้ทองนะคะ เข้าไปที่บ้านสีนี้นะ สีนี้สีโทรศัพท์บิดนะคะ เพื่อไปกดแชร์ เพราะว่าช่วยช่วยกันแชร์ แชร์ให้ได้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งนะคะ ก็จะมีสิทธิ์ได้ทองเช่นกันนะคะ ทุกคน ไปร่วมสนุกกันนะคะ ดีใจกับผู้โชคดีด้วยนะคะ น้องเบส โอเคค่ะ ทุกคน วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้แล้วนะคะ ของ My Best ฝากด้วยนะคะ ทุกคน My Best นะคะ เป็นแบรนด์ที่เบสนะคะทำร่วมกับ Nine Beauty นะคะ ก็ตลอดทั้งปีนี้นะคะ เราจะได้มารู้จัก My Best กันมากขึ้น ตอนนี้ก็มี cushion กับลิปเนาะ ในอนาคตจะมีอะไรออกมาก็ติดตามได้นะคะ แล้วก็ติดตามทางเบสก็ได้หรือว่าทาง Nine Beauty ก็ได้นะคะ ทุกคน โอเค ฝากด้วยนะคะ เราก็เรียบร้อยไหมคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน ตบมือให้ตัวเองค่ะ ทุกคนเยี่ยมมากเก่งมากนะคะ แสนแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เพราะว่าสินค้าเรามีแค่สองอย่างเนาะคือ cushion กับลิปแล้วก็ราคาหลักร้อย จะซื้อให้ครบแสนเนี่ยคือยากมากยังคุยกันอยู่เลยว่าหุ้ยจะถึงหรือเปล่าแต่ว่าก็ถึงนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
เย้
ในยุคนี้เนาะในยุคนี้ในยุคนี้ก็คือคนไลฟ์ขายของเยอะมีตัวเลือกเยอะ แต่ว่าเราก็เปิดมากี่ครั้งนะคะ ก็เราตั้งเป้าไว้แสนแตก หรืออะไรก็แล้วแต่ยอดดูอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็มาให้ความร่วมมือเบสตลอดเลยขอบคุณมากนะคะ ทุกคนโอเคสำหรับวันนี้นะคะ ฝันดีนะคะ ทุกคน good night นะคะ แล้วก็ปีนี้นะคะเฮงเฮงปังปังๆ ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง สามารถใครที่อยากเจอเบสไปเจอกันได้วันที่ พูดได้หรือยังเอ่ยสิบสามแล้วกัน สิบสามแจกปฏิทินช่องวันนะคะ ไปเจอกันได้นะคะ แล้วก็สามารถดูทางออนไลน์ได้เลยนะคะ คอนเทนต์จะเริ่มขึ้นสิ้นเดือนนี้นะคะ ทุกคนวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ลองกดออกก่อน